นี่วันนี้เรามา ติดตามดูประวัติ ที่ไปที่มาของ ขุนน้ำนางนอนนะครับ ตามตำนานเล่าว่า เป็น ความรักระหว่างเจ้าหญิงกับคนเลี้ยงม้านะครับ ในสมัยก่อนณเมืองเชียงรุ้งแคว้น12ปันนา มีพระราชธิดาองค์หนึ่งทรงพระสิริโฉมงดงามยิ่ง ได้แอบตกหลุมรักชายเลี้ยงม้านะครับ ซึ่งผิดกฎตามโบราณราชประเพณี แต่ด้วยความรักที่มีต่อกันทั้งสองก็แอบรักกัน จนพระราชธิดาตั้งครรภ์ นะครับ ครั้นเรื่องราวถูก ปิดเป็นความลับไม่ได้แล้ว ทั้งคู่จึงต้องพากันหลบหนี ตามกันมา พอพระราชบิดา รู้ก็ส่งทหารออกไล่ล่า นะครับ ทั้งคู่ เดินป่า ฝ่าดงอย่างยากลำบากไปจนถึงที่ราบแห่งหนึ่งริมแม่น้ำโขง พระราชธิดาก็ทรง พระครรภ์รู้สึกเหนื่อยล้ามาก จนไปต่อไม่ไหว แล้วฝ่ายชายหนุ่มจึงได้บอกให้รออยู่ที่นี่ จะเข้าป่าไปหาอาหารมาให้ อย่าเสด็จไปไหน เพราะว่า โชคไม่เข้าข้างนะครับ กองทหารได้ตามมาทัน และรุมทำร้ายชายเลี้ยงม้าจนเสียชีวิต พระราชบิดาทรง เฝ้ารอชายคนรัก พระธิดานะครับเฝ้ารอชายคนรักจน เย็นย่ำค่ำก็ยังไม่มีที่ท่าว่าจะกลับมา จนกระทั่งกองทหารของพระราชบิดามาพบ ทูลเชิญกลับไปยังนครเชียงรุ้ง เมื่อรู้ว่า ชายคนรักถูกฆ่าตายก็เสียพระทัยมาก เมื่อตั้งสติได้จึงตั้งสัจจะอธิษฐานยึดความรักอันบริสุทธิ์เป็นที่ตั้ง ดึงปิ่นปักผม กลายเป็นดอยปิ่น นะครับ ที่มาของดอยปิ่น ออกมาแทงขมับจนโลหิตไหลออกมาเป็นสาย สิ้นพระชนสายพระโลหิตที่หลั่งไหลได้กลายมาเป็นต้นแม่น้ำแม่สาย ในปัจจุบัน ส่วนของพระวรกายของพระราชธิดาก็นอนเหยียดยาวจากเหนือจรด จากใต้จรดเหนือ ก็กลายเป็นดอย นางนอน อิทธิเพศของพระนาง กลายเป็นถ้ำหลวงและส่วนของพระอุทร นะครับ ที่ทรงครรภ์ก็เป็นดอยตุง ส่วนที่เป็นพระเศียร กลายเป็นดอยจอง ครับ พระทันกลายเป็นดอยอีกลูกหนึ่ง ขึ้นมาเรียกว่าดอยแม่ย่า อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยครับนี่คือประวัติ ตำนานดอยนางนอน